ตอนนี้นะคะเรามาดูกันถึง เก้า เครือโรงพยาบาลเอกชนนะคะที่ร่วมโครงการในการรู้ราคายาก่อนจ่ายก็ถือว่ามาตรการนี้ให้สิทธิ์กับผู้ป่วยได้เลือกซื้อยาเองได้เริ่มสิ้นเดือนนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ สำหรับคุณวิทยากรมณีเนตรค่ะอธิบดีกรมการค้าภายในได้เปิดเผยว่าตามนโยบายรัฐบาลของคุณโดยคุณสุปจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะที่มอบนโยบาย Quick Big Win ในการลดค่าครองชีพคุณสุปจีระบุว่าจะช่วยลดช่องว่างสวัสดิการความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพลดภาระค่าครองชีพประชาชนได้กว่า สามหมื่นสองพัน ล้านบาทต่อปีซึ่งล่าสุดกรมการค้าภายในได้ร่วมกับได้ร่วมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ หรือว่าสบส แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.และสมาคมโรงพยาบาลเอกชนจัดประชุมเพื่อยกระดับการให้บริการและขอความร่วมมือจากเครือข่ายโรงพยาบาลต่างๆในการแจ้งรายละเอียดราคายาแล้วก็เพิ่มทางเลือกให้ประชาชนได้สามารถเลือกซื้อยาจากร้านขายยาข้างนอกได้ภายใต้โครงการสุขกายสบายกระเป๋า โดยก่อนหน้านี้มีโรงพยาบาลเข้าร่วมโครงการ ห้า เครือจาก สิบเอ็ด เครือแต่ปัจจุบันได้รับความสนใจเข้าร่วมเพิ่มขึ้นเป็น เก้า เครือแล้วก็ยังมีโรงพยาบาลอื่นที่ไม่ได้สังกัดเครืออีกหลายแห่งเข้าร่วมด้วยก็เลยทำให้ในตอนนี้จำนวนโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการมากกว่า สามร้อย แห่งจากสมาชิก สามร้อยห้าสิบสี่ แห่ง โดยได้เข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมอย่างรอบด้านในการปฏิบัติร่วมกันตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู สุขกายสบายกระเป๋าเพื่อยกระดับความร่วมมือในการเปิดเผยค่ายาในโรงพยาบาลเอกชนรวมถึงเพิ่มทางเลือกให้ผู้ป่วยนั้นได้เลือกซื้อยาภายนอกโรงพยาบาลได้ซึ่งคุณวิทยากรก็กล่าวอีกว่าความร่วมมือเป็นการยกระดับการให้บริการผู้บริโภคในการขอทราบราคายาแล้วก็เลือกซื้อยาจากภายนอกโรงพยาบาลได้ก็ถือว่าเป็น Quick Big Win เอ็ม โอ ยู ที่มุ่งให้โรงพยาบาลเอกชนนั้นได้ช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพขั้นตอนต่อไป ทางกรมการค้าภายในและก็อย.จะต้องเตรียมความพร้อมในการกำหนดคุณสมบัติและลงทะเบียนร้านขายยาที่มีกว่า สองหมื่น แห่งซึ่งก็จะประชุมในวันศุกร์นี้ สิบ ตุลาคมหลังจากที่มีการหารือกันทุกด้านแล้วก็จะเริ่ม Kick Off โครงการสุขกายสบายกระเป๋าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมหลังจากนั้นทุกโรงพยาบาลและก็ร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการจะมีป้ายประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบเพื่อใช้บริการได้อย่างทั่วถึงต่อไป ในการแสดงรายละเอียดของโรงพยาบาลก็จะมีรายการยาและค่ายาอย่างชัดเจนในใบแจ้งค่าใช้จ่ายใบแจ้งหนี้หรือใบเสร็จรับเงินเพื่อให้ผู้รับบริการสามารถตรวจสอบแล้วก็เปรียบเทียบราคาได้และจะได้รับใบสั่งยาเพื่อไปเลือกซื้อยาจากร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการภายนอกโรงพยาบาลซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลด้วยซึ่งทุกฝ่ายเองจะมีการร่วมมือประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสิทธิ์ในการรับบริการและการเลือกซื้อยาให้ทั่วถึง ส่วนเฟสต่อไปจะขยายความร่วมมือไปยังคลินิกต่างๆ แล้วก็เข้าไปดูแลเรื่องโครงสร้างราคาต้นทุนยาให้เหมาะสมแล้วก็เป็นธรรม ซึ่งทางกรมการค้าภายในเองก็ย้ำว่าแผนนี้เนี่ยมุ่งเน้นให้ประชาชนได้รับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลอย่างเหมาะสม โดยกรมการค้าภายในได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการจัดทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อเปิดเผยราคายาก่อนการซื้อ เพื่อให้ประชาชนมีทางเลือก ก็เน้นให้ประชาชนคนไทยรวมถึงชาวต่างชาติด้วย ที่มีถิ่นพำนักในไทยเนี่ยสามารถเข้ารับการตรวจรักษาจากแพทย์ของโรงพยาบาล ในกรณีเร่งด่วนหรือฉุกเฉินได้ แต่ก็ยังคงเลือกซื้อยาจากภายนอกโรงพยาบาลได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งความร่วมมือของทุกฝ่ายในครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญเลยของความร่วมมือเพื่อวัตถุประสงค์เดียวกันก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนค่ะ แล้วก็เพิ่มทางเลือกรวมถึงการให้บริการของโรงพยาบาลเอกชน เข้าถึงบริการในโรงพยาบาลเอกชนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยลดความแออัดของการเข้าไปรับการบริการของโรงพยาบาลภาครัฐในภาพรวมด้วยนั่นก็เป็นในมุมของคุณวิทยากรนะคะ ที่ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้เกี่ยวกับการ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ค่ะ
เป็นนวัตกรรมเชิงนโยบายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อยาในโรงพยาบาลโดยเฉพาะยิ่งโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยราคาจะสูงพอสมควร
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาไปซื้อข้างนอกได้ อันนี้เป็นประโยชน์มาก ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะมากมายมหาศาล ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาร่วมในโครงการนี้ด้วยนะครับ
The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ